ขอต้อนรับเข้าสู่วิธีการใช้งาน BroadTurbo ครับ หลังจากที่ลูกค้าเข้าระบบ BroadTurbo เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอข้อความว่าให้ทำการเพิ่มบัญชี Facebook นะครับ เนื่องจากตัว BroadTurbo เนี่ยเชื่อมกับตัวเพจ เราก็ทำการเพิ่มบัญชี Facebook ครับ ที่ทำการจัดการเพจที่เราต้องการครับ โดยกดปุ่มเพิ่มบัญชีครับ หลังจากกดปุ่มเชื่อมต่อ Facebook แล้วนะครับ ตัว BroadTurbo ก็จะพาไปที่หน้าตัว Facebook ครับ เพื่อทำการขอสิทธิในการเชื่อมต่อเพจครับ เพื่อความง่ายนะครับ ลูกค้าสามารถกดเลือกใช้เพจปัจจุบันและในอนาคตได้เลยครับ เผื่อในอนาคตมีเพจใหม่ขึ้นมาเนี่ย ตัว BroadTurbo ก็จะสามารถเชื่อมต่ออัตโนมัติครับ แล้วทำการกดดำเนินงานต่อครับ ตัวจัดการธุรกิจก็สามารถเลือกใช้ธุรกิจปัจจุบันและในอนาคตได้เหมือนกันครับ กดดำเนินงานต่อครับ แล้วก็กดบันทึกครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวบัญชี Facebook ที่เราทำการให้สิทธิ์ BroadTurbo เชื่อมต่อ ก็จะเพิ่มเข้ามาในหน้าจอครับ ให้ลูกค้าเลือกลงมาที่ฟอร์มบรอดแคสต์ข้อความครับ จะพบตัวเลือกเพจอยู่ครับ ให้ลูกค้าคลิกทำการเลือกเพจครับ ให้ลูกค้าทำการเลือกเพจที่ต้องการครับ หลังจากนั้นตัวกลุ่มเป้าหมายครับ ลูกค้าสามารถเลือกบรอดแคสต์ข้อความได้สองแบบครับ โดยกลุ่มเป้าหมายแบบแรกครับ เป็นการส่งถึงลูกเพจทั้งหมดที่อยู่ใน Inbox ครับ ตัวนี้จะเป็นการส่งหากลุ่มเป้าหมายที่ง่ายที่สุดครับ โดยตัวระบบเนี่ยจะส่งข้อความบรอดแคสต์ไปให้ลูกเพจทั้งหมดใน Inbox ครับ โดยเรียงจากลูกเพจคนล่าสุดครับ ลูกค้าสามารถเลือกจำนวนเป้าหมายหรือจำนวนลูกเพจที่ต้องการส่งได้ครับ ตอนนี้ในระบบเนี่ยสามารถส่งได้มากสุด หนึ่งหมื่น คนครับ โดยลูกค้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับจำนวนลูกเพจที่เรามีนะครับ โดยสามารถเลือกเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตัวระบบเนี่ยจะส่งไปให้เท่าจำนวนลูกเพจหรือจำนวนแชทที่มีคนทักเข้ามาจากในเพจครับ อีกตัวเลือกหนึ่งคือเป็นการเลือกส่งตามป้ายกำกับครับ ตัวเลือกการส่งตามป้ายกำกับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ อาจจะยังไม่มีป้ายกำกับให้เลือกครับ เราต้องทำการกดอัปเดตข้อมูลกลุ่มเป้าหมายก่อนครับ แล้วก็กดนำเข้ากลุ่มเป้าหมายครับสำหรับการบรอดแคสต์ตามป้ายกำกับนะครับ อาจจะต้องรอให้ระบบเนี่ยนำเข้าตัวลูกเพจข้อมูลลูกเพจจากตัว Facebook ก่อนครับ ถึงจะทำการบรอดแคสต์ได้สำหรับเพจที่ทำการ นำเข้ากลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีจำนวนลูกเพจครับ แบ่งตามป้ายกำกับที่เราเคยจัดการไว้ในแชทครับทำให้สามารถ broadcast ไปให้ลูกเพจตรงกลุ่มเป้าหมายได้เยอะขึ้นครับ เราสามารถติ๊กเพื่อเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการได้ครับ ว่าต้องการส่งไปให้ป้ายกำกับไหนบ้างครับ โดยในตัวอย่างนี้เราจะทำการส่งถึงลูกเพจทั้งหมดที่อยู่ใน Inbox นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดครับ ให้เราทำการคลิกที่กล่องใส่ข้อความนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความที่ต้องการ broadcast ลงไปครับ หลังจากนั้นลูกค้าสามารถเลือกอัปโหลดรูปภาพหรือว่าจะ broadcast เฉพาะข้อความได้ครับ แล้วให้ลูกค้าทำการยืนยันโดยการกดปุ่มส่งข้อความครับ จะมีหน้าต่างคำแนะนำในการ broadcast ขึ้นมาครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มเริ่ม broadcast ครับ หลังจากทำการ broadcast แล้วครับ ให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ก็จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาครับ โดยหน้าจอนี้นะครับจะเป็นหน้าจอที่บอกสถานะการทำงานของระบบครับ ว่ามีการส่งข้อความไปแล้วกี่ข้อความครับ เป็นส่งสำเร็จหรือส่งไม่สำเร็จกี่คนครับ ระบบจะทำงานต่อไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ได้ใช้งานตัว BroadTurbo แล้วก็ตามครับ สามารถพับจอหรือปิดหน้าต่าง แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ ตัวระบบจะทำงานหลังบ้านให้เองครับ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการใช้งาน BroadTurbo ครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ